โอเค เรามาดูความสว่างของบ้านหลังนี้กัน ใช้ได้อะโอเคเลย โอ้โห สว่างกว่าคบไฟอีกนะเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ก็พอๆกันเลยเนาะ แต่มันให้แสงสว่างที่แบบมันดูแบบเป็นแสงไฟอ่ะ เหมือนไฟหลอดไฟอ่ะ มันไม่ใช่แสงไฟจากคบไฟสีส้มๆเนาะ สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปเอาชีวิตรอดของผมเองนะ คลิปนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะครับ ตอนนี้เจอคนป่าเด็ก ทำไมคนป่าเด็กไม่นอนอ่ะ อืม อุ๊ยอุ๊ยแมงมุมอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่นี่ ก็มาสิครับ นี่แน่ โอเค กินผลไม้ป่าก่อน อาหารมากมีเต็มป่าไปหมด นี่ นี่ก็บ้านผมเองนะครับ <laughs> เอาอยู่แบบนี้ไปก่อนเนาะ ดอกทานตะวันเก็บ อันนี้ยังไม่ได้ทำ ไฟดับอ่ะ อืม สงสัยไฟมีวันหมดนะครับ ก็น่าจะจุดติดไม่นานเนาะ อืม ต้องคอยเติมฟืนเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะ เอ่อ หมู ตรงนี้มีคนป่าสังหารเลย อ๋อ ถ้าตีเพื่อนมันมันจะตื่นด้วย โอเค ตรงนี้แร่ถ่าน ต้องทำจุดเกิดก่อนอ่ะ ไม่ต้องก็ได้อ่ะ เพราะว่าเราก็เกิดอยู่ใกล้ๆจุดเกิดอยู่ละ ทำบ้านอยู่ใกล้ๆจุดเกิดอยู่ละ โอเค หาทองแดงก่อน นี่ต้องใช้ทองแดงขึ้นไปอ่ะ ก้อนหินเหลือก้อนเดียว โอเค ภารกิจวันนี้ของผมก็คือจะต้องทำฟาร์มนะครับ แล้วก็สัตว์ยังไม่จับเนาะ ต้องทำฟาร์มก่อนดีกว่านะครับ ถึงทำฟาร์มเสร็จผมก็มีแค่ต้นข้าวนะ ทุบลงไป โอเค ก็มีน้องๆบางคนเขาก็ถามมานะครับว่าแครอทหาจากไหนนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอก็คือได้จากไข่ระเบิดกับได้จากเอ่อเจ้าไหพวกนี้นะครับ ไหที่ drop ตามฉากอะ ลองหาดูนะครับ แครอทป่านะ ผมจะต้องทำจุดเกิด นี่คือจุดเกิดนะครับ เอามาทำไว้ในบ้านเนาะ แล้วก็ให้ดาวนะครับ แล้วก็จุดตรงบ้านเราก็จะเป็นจุดเกิดละ ปลูกฟักทอง ไม่มีฟักทองมีแต่แตงโม เมล็ดข้าวมีสองเมล็ดเองอ่ะ อืม อ่ะ ต้องทำสิ่งนี้ โอเค แถวนี้ก็ถ้ามีน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็ไกลบ้านอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรเนาะ ขุดดินแผ่นนี้ต้องใช้เวลานะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจก็ไปจับน้องวัวมาช่วยได้เนาะ <laughs> ถ้าใครมีอานสัตว์ขี่แล้วก็มีผลไม้ป่านะครับ ก็จับได้ละ เสียงลิงอยู่แถวนี้ อย่ามาเชียวนะ เดี๋ยวมันมาขโมยของ แล้วก็ปลูกต้นข้าว เห็ดแดง นี่แหละอาหารของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นป่าดงดิบแล้วนะครับ ก็ถ้าผมอยากได้แร่นะ อุ๊ย แมงมุม ป่าดงดิบนี่อันตราย <laughs> ถ้าผมอยากได้ เอ่อ พวก อุ๊ย ตายซะ ถ้าผมอยากได้แร่ผมก็จะมาหาบอสงูที่ป่าดงดิบ <laughs> ถ้าเจอนะ นี่นะครับ ก็หาแครอทได้จากไหพวกนี้นะ นี่ นี่ก็เป็นแร่ อึบ อึ เก็บแร่ไว้ได้เยอะนะครับ เก็บธงเก็บถ่าน เอ่อ อ้อยดำก็อยู่ในป่าดงดิบนะครับ เผื่อใครหาไม่เจอนะ หนัง อุ๊ย เห็ดพิษ เห็ดอึ ต้องเก็บด้วยขวานนะครับ อืม แตงโม เต็มป่าเลย เก็บด้วยมือก็ได้นะครับ แตงโมอ่ะ อุ๊ย เสือดาว พอดีเลยกำลังต้องการหนัง มานี่เลยครับ เรียบร้อย ก็มีฝูงวัวอยู่นะครับ แล้วก็มีไหเดี๋ยวไปตีไหก่อน อาจจะเจอแครอท เราจะได้เอามาปลูกนะครับ ได้สีย้อมอ่ะ อุ๊ย เป่าเต็ม โอเค รถจักรยานยนต์คู่ใจ <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งใช้ ต้นสำลี ต้นสำลี ทองแดง จะเอาไว้ทำอุปกรณ์ทองแดงนะครับ อุ๊ย เสียงหมาป่า กลับบ้านเราก่อนดีกว่า ก่อนที่จะมืดกว่านี้ ต้องเผาแร่ อ่า ทำอุปกรณ์ทองแดงนะครับ หนังเสือดาว สีย้อมสีดำ เห็ดอึ ต้นฝ้าย หนังหมาป่า เนื้อหมูดิบ โอเค ดินก็เก็บ ได้ละ เดี๋ยว เราเผากองหญ้าได้ด้วยเหรอ อ๋อ นี่เชื้อเพลิงนะครับ ใช้หญ้าเป็นเชื้อเพลิงได้เนาะ เอาละ ทำอาหาร ไม่ทำดีกว่า เปลือง กินแตงโมป่านี่แหละ โอเค สีแดงก็ได้จากผลไม้ นี่ไงกระดาษ กระดาษทำจากไม้ได้นะครับ กระดาษ เอ สี่ อ่ะ อืม เศษกระดาษอะ กระดาษธรรมดานี่แหละ เราไม่ใช่ เอ สี่ อะไรหรอก <laughs> นี่แหละนะครับ ทำจากท่อนไม้ได้นะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะ <laughs> กระบองเอาไว้ทุบหัวคนป่า เดี๋ยวแตงโมไปปลูกเพิ่มนะครับ เป็นอาหารของเรา อาหารหลักเลยเนี่ย ทำอุปกรณ์ รถผมก็จอดอยู่นอกบ้าน โอ้ยทองแดงไม่ครบอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเพิ่ม เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาปลูกแตงโมของเราก่อน แตงโมลูกโตหวานๆ อุ้ย หวัดดีคนป่าเด็ก ต้นข้าวไปด้วย มา อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะไปหาแร่ทองแดง ต้องหาทองแดงอ่ะ เพราะว่าผมจะทำอีเตอร์ทองแดงแล้วก็เอามาขุดเหล็กพวกนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันคือแร่อะไรบ้างอ่ะ ที่มันอยู่สถานีเนี่ย เฮ้ย ได้มันฝรั่ง โอเค ได้ของปลูกแล้วหนึ่งอย่าง โห สองอย่างเลยอะ <laughs> มันฝรั่งสองลูก สองหัวนะครับ น้องวัวเรายังไม่อยากยุ่งนะฮะ เดี๋ยว เอาไว้มีอานสัตว์ขี่ก่อนแล้วค่อยมาจับวัวเนาะ ต้องหาทองแดงอีกหนึ่งชิ้นอะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรผ่านตาไหม หางตาฝั่งซ้าย นี่มัน แร่ทองแดง ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนู้นเลยนะครับ อะไรมันจะฟุกขนาดนี้ เจอสถานีดวงดาวสองจุดติดกัน ทุบได้ไหม ทุบออกได้ไหม อ๋อ อีเตอร์เหล็กขึ้นไปนะครับ อันนี้ทุบได้ เอาไปตั้งโชว์ไว้บ้านเลย <laughs> เอาได้ด้วยอ่ะ โอเค มีแครอทให้หรือเปล่า อยากได้แครอท ตอนนี้ได้มันฝรั่งแล้ว เก็บถ่านไปด้วย โอเค เอ๊ะ เฮ้ยผมเจอลิงอ่ะ มีลิงตัวไหนถือของดีบ้าง ไม่มีอ่ะ ถ้ามี อุ๊ย พ่อมด ผมเจอพ่อมด ไม่มีอาวุธระยะไกลอ่ะ อืม เอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเจอพ่อมดเนี่ย ผมจะใช้อาวุธระยะไกลสังหารนะครับ สามารถนำกระดูกไปทำอาวุธที่ร้ายแรงได้ นั่นก็คือ เอ่อ อะไรนะ <laughs> ก็คือบูมเมอแรง ใช่นะครับ ใช้กระดูกทำบูมเมอแรงได้เนาะ ใช่ไหม แพทนี้ใช่หรือเปล่า แพทเก่ามันใช้กระดูก ไม่ได้ดูด้วยดิ เสือดาวอีกหนึ่งตัว โอเค ผมจะได้ที่นอนเสือหนังเสือดาวละ ที่นอนหนังเสือดาว นี่แน่ นี่แน่ อยู่ไหนอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้ นี่ไงลูกอาร์เบอร์ เผื่อน้องๆคนไหนอยากรู้ว่าลูกอาร์เบอร์อยู่ไหนก็นี่เลย กับต้นอาร์เบอร์นะครับ เฮ้ย อีกหนึ่งตัว ก็มาสิครับ มีอะไรอ่ะ เห็ดม่วง เอาไปด้วยนะครับ เอาไว้กินให้ท้องเสีย <laughs> ได้แล้วลูกอาร์เบอร์หนึ่งลูก ตรงนี้ก็มีเห็ดม่วง อืม เจอไหอีกเยอะแยะเลย จะเรียกว่าโอ่งหรือเรียกว่าไหดีอะ โอ่งก็ได้ไหก็ได้ นี่ไงแครอทเจอแล้ว โอเค การทำฟาร์มของผมก็จะได้เสร็จสักทีหนึ่งนะ มีของฟาร์มครบละ ของใช้ในการสร้างฟาร์มของผม ไป กลับบ้าน ตรงนี้มีอีกสองไห สองโอ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งโอ่ง นี่ได้มันฝรั่ง บ้านอยู่ไกลจังเลย เฮ้ย หมาป่าสังหารแกะ เรารอเก็บเนื้อแกะนะครับ เรียบร้อย อย่าให้มันกิน นี่แน่ <laughs> ยึดเนื้อแกะ โอเค ไป นี่ไงบ้านของผม ต้องเผาแร่ก่อน แล้วเราก็ไปปลูกต้นไม้รอ ปลูกพืชรอกันดีกว่า นี่ฟาร์มของเรายิ่งใหญ่อลังการ ขุดดินเพิ่มก่อน เอา ค้างแล้วไม่ขุดต่อเลยอ่ะ เออ กดค้างนะไม่กดค้าง เพราะว่า แพทนี้ไม่เหมือนแพทก่อนเนาะ การพรวนดินจะต้องใช้เวลานะครับ โอเค ปลูกเลย เอา ได้มาต้นเดียวเองเหรอ เอา ปลูกต้นฉำฉาแดงก่อน ตรงนี้ตรงนี้ ปลูกลงไป เรามีแครอทกับมันฝรั่งเรียบร้อย ก็ปลูกได้เลย นี่มันฝรั่ง กับแครอท เรามีผลไม้อาร์เบอร์ กินแล้วจะกระโดดสูง สูงนิดนึงนะ โอเค อันนี้คือ ต้นยาง <laughs> ผลไม้ยาง ผมมีสถานีดวงดาวไว้ที่บ้านละ เอามาไว้ที่บ้านเลย เท่อะ เท่ อ้าว ไม่เท่ละคราวนี้ วางไม่ได้ วางตรงไหนได้บ้างเนี่ย วางไม่ได้สักที่เลยในบ้าน ต้องวางด้านนอก นี่แน่ นี่ <laughs> โอเค อุ๊ย เสียงอะไรอะ อย่ามายุ่งกับข้า เออ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองไปทุบสถานีดวงดาวกันว่าจะได้อะไรนะครับ ฟื้นฟูพลังแป๊บ เอ่อ ไทม์มิเตอร์ก่อน โอเค นี่ผมทำโต๊ะคราฟทองแดงได้แล้วนะครับ นี่ก็คือค้อนแห่งการสร้างนะ ใช้เป็นอาวุธไม่ได้นะครับ ถึงเอาไปตีได้ก็เลือดลดเท่าเดิมอะ เท่ากับมือเปล่าตีอะ <laughs> หนังเสือดาวอ๋ออืมต้องเอามาทำที่นอนเสือดาวอ่ะ ค้อนแห่งการสร้าง ผมทำเกาะได้ เกาะเหล็กเหรอ อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน โต๊ะคราฟทองแดง โอเค นอนกันดีกว่า อุ้ย ตกใจ ตกใจไอ้สถานีดวงดาวนี่แหละ <laughs> เฮ้ย อาวุธหาย อ๋อ อยู่นี่ สวัสดีเพื่อน นายไม่เห็นเราหรอก ไม่เห็นดิ ไม่เห็นก็บ้าแล้ว นี่ไงเห็นไหมเส้นใยก็ยังได้จาก นักล่าคนป่าอยู่นะครับ เผื่อใครถามหานะ ไปเดี๋ยวเราลองไปทุบสถานีดวงดาวกันดีกว่าว่า แร่พวกนี้มันคืออะไร อืม ไม่เอาตัวที่อยู่ไกลบ้านอ่ะ เอ้ย ไม่เอาไม่เอาตัวที่อยู่ไกลบ้าน เดี๋ยวไปทุบตัวที่อยู่ไกลๆบ้านก่อน ไอ้ตรงที่มันมีสองจุดติดกันน่ะ นี่ โชคดีเราอาจจะเอาแร่พวกนี้นะครับ บล็อกพวกนี้เอามาทำบ้านเองก็ได้เนาะ เพราะว่า มันแข็งแรงกว่าไม้อ่ะ อืม เป็นเหล็กหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจนะครับ สวัสดี โอ้ แข็งมากอ่ะ เหล็กแหงมๆ ใช่ไหม บล็อกเหล็กเก่า สีเทา เป็นเหล็กจริงๆด้วยนะครับ จะเป็นเหล็กเก่าอ่ะ ตัวนี้คือ บล็อกเหล็กลาย เหล็กลายนะครับ ตัวนี้ วางได้ไหม งั้นเดี๋ยวค่อยลองอีกทีหนึ่ง นี่ทุบไม่ได้ อ๋อ อ๋อ โอเค โคมไฟน้ำแข็ง เราได้โคมไฟฟรีอ่ะ เอาไฟกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ <laughs> เอาไปทำไฟที่บ้าน ไม่รู้มันจะสว่างหรือเปล่านะ ในตอนกลางคืน เดี๋ยวเราดูกันนะครับ คืนนี้ อ่า เก้าแล้วอ่ะ ขุดไปให้หมดเลยก็ได้ อ่ะฮะ สิบหกแล้วอ่ะ พอก่อนดีกว่า เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะมีแสงหรือเปล่านะ ได้มันฝรั่งเพิ่ม อะไรอ่ะ อ๋อ ผมคิดว่าปราสาท <laughs> ภูเขา โอเค อืม เอาเท่านี้ก่อนดีกว่า สรุปแล้วมันก็เป็นแผ่นเหล็กนะ อะไรได้ถ่าน ผลไม้ หนังเนื้อ แร่ อุ้ย เป่าเต็ม เอาเส้นใยออก เอานี้ออก ป่ะ กลับบ้านดีกว่า อะไรมาอยู่ในนี้ โอ้โห ทั้งวัวทั้งนกเลย ได้ถ่านเพิ่ม เอานี่ขุดดีกว่า กลับบ้าน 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 ใครมันมานอนอยู่หน้าบ้านเต็มเลยเนี่ยฮะ พวกเจ้าเป็นใครกัน พวกเจ้าเป็นใครกัน นี่แน่ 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 โอ้ย เข้าบ้านก่อน โอเค ผมได้บล็อกไฟมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่า กิจกรรมใน อะไรอ่ะ ใช้ไม่ได้เหรอ ยังไง ก็ถือได้ วางได้ไหม ไม่ได้อ่ะ เออ มันห้ามวาง เหล็กก็ห้ามใช้ ทำไมอ่ะ ก็เราไปขุดมาได้ อ๋อได้ ไอ้บล็อกไฟอ่ะวางไม่ได้ แต่บล็อกเหล็กตัวเนี้ยวางได้นะครับ อยากจะเอาบล็อกไฟนี่วางจริงๆเลยอ่ะ เออ แต่มันใช้ไม่ได้ หรือเปล่า หรืออาจจะต้องวางกับเหล็ก ไม่ได้อ่ะ เนี่ยผมอยากจะเอาเหล็กเนี่ยมาแยก แยกเอาเป็นแท่ง แยกแท่งเหล็ก เพื่อแสดงเพิ่มเติมกด กด อ อ๋อ ปลดล็อกเหรอ ต้องปลดล็อกด้วยเหรอ ปลดล็อกสิ อ่ะฮะ ปลดล็อกเราใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ โอเค เสียสองร้อยเจ็ดสิบถั่วนะ ก็จะได้โคมไฟตัวนี้มานะครับ ก็ต้องปลดล็อกก่อนนะ ผมเพิ่งรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาลองกัน เอาวางรอบๆบ้านก่อน นี่แน่ ทำเป็นไฟบ้านนะครับ ไปขโมยเขามา ไม่ได้ขโมยซะหน่อย มันเป็นของแถมของฟรี drop ตามฉากเนาะ นี่ เราจะใช้ไฟตัวนี้แทนละ นี่แน่ แล้วก็เอาวางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน มีแสงสว่างด้วยนี่ไง โอเคเลยอะ แล้วก็วางรอบๆบ้าน จะได้มีแสง คนป่าจะได้ไม่เข้ามาใกล้ๆบ้านเรานะครับ นี่ โอเค ฮะ ไอตัวนี้ไม่นอนอะ ไฟปะล่ะ ไฟปะล่ะ เหลืออีกสองอัน เอาไปวางไว้ที่ฟาร์มดีกว่า สวนของเราอยู่ไกลบ้าน นี่ แล้วก็นี่ โอเค เรียบร้อย เย็นนี้เรามาดูความสว่างกันดีกว่า แผ่นเหล็กหนา เดี๋ยวจะไปขุดแผ่นเหล็กหนาเพิ่มนะครับ แล้วก็จะนำมาทำบ้านเนาะ ตัวนี้ก็ต้องปลดล็อกอะ คือ แผ่นเหล็กลายนะครับ ปลดล็อกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถั่วมินิ อ่า ปลดล็อก ก็จะได้แผ่นเหล็กลายนะครับ ใช้งานได้ละ อะไรอะ ตกใจหมด ตกใจหมดเลย แผ่นเหล็กลายเอามาวางไว้ตรงนี้ นี่ อ่า เราจะเปลี่ยน เราค่อยเปลี่ยนเนาะ ค่อยเปลี่ยนบ้าน เก็บแผ่นเหล็กมาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราเอามาทำบ้านอีกหลังหนึ่งอีกทีหนึ่ง เนาะ บ้านเราก็จะมีแสงสว่างแล้ว ต้องตามหาสถานีดวงดาวให้ได้เยอะนะครับ แล้วก็ เอาแผ่นเหล็กมันมา เราจะเอามาทำบ้าน เป็นบ้านเหล็กหนาๆเลย นี่แหละ อุปกรณ์ในการทำบ้านของเรา เผาแร่ก่อน โอเค เรามาดูความสว่างของบ้านหลังนี้กัน ใช้ได้อะ โอเคเลย โอ้โห สว่างกว่าคบไฟอีกนะเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ก็พอๆกันเลยเนาะ แต่มันให้แสงสว่างที่แบบมันดูแบบเป็นแสงไฟอ่ะ เหมือนไฟหลอดไฟอ่ะ มันไม่ใช่แสงไฟจากคบไฟสีส้มๆเนาะ อ่ะฮะ คนป่ายังไม่ตื่นเลยอ่ะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาผจญภัยต่อในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ
พามพะระดำพาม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 พะรำพามพามพะรำพามพามพะระดำพาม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 พะระดำพาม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 